โอเคนะครับ เมื่อกี้เราจบเทคนิคการ blend รูป 2 รูปเข้าด้วยกันไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดู อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับขอเรียกว่าเป็น Duo Tone Poster แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการใช้โทนสี 2 แบบที่ต่างกันครับ แต่เอามารวมด้วยกันนะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณตามรูปนี้นะครับ มีรูปเดิมซ้อนอีกรูปหนึ่งอยู่นะครับ ในลักษณะที่เด่นชัดกว่านะข้างหลังเราก็ใช้สีที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแบบว่า เรียกว่าอะไรนะวินเทจใช่ไหมประมาณนั้นนะครับ ใช้สีที่วินเทจหน่อย หรือจริงเรื่องสีเราเลือกเองได้เลย ถ้าใครชอบสีสดใสก็เอาข้างหลังเป็นสีสดใสก็ได้นะครับ โอเคนะครับ งั้นก็ไปเริ่มทำจริงกันเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มาหน้าใหม่หน้าว่างได้เลย แล้วก็เลือกรูปที่เราชอบมา 1 รูปนะครับ ผมขอใช้รูปเดิมแล้วกันนะ เพื่อความชัดเจนในตัวอย่างนะครับ ว่าแบบรูปรูปหนึ่งอ่ะมันทำอะไรได้มากมายเหลือเกินนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ทำให้มันเล็กลงหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็น3รูปนะครับมาวางต่อกันใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเราทำรูปเดียวให้เสร็จก่อนนะครับ เราก็ได้รูปนี้มาใช่ไหมครับ จากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่คำว่า edit photo นะครับ edit photo ปุ๊บนะครับ ให้มาที่คำว่า effect นะครับ อันนี้ effect เนาะ ตรงนี้ก็ให้มาที่คำว่า effect อีกทีนึงนะครับ เนี่ยเลื่อนลงมานะครับ จนเจอ effect แล้วก็กด shadow นะครับ sorry ครับ duotone สินะครับตามชื่อเทคนิคเราเนาะ effect แล้วก็ duotone นะครับ นี่มันก็จะมีหลายสีให้เราเลือกเลยนะครับ แต่สีมันจะออกแบบ ทึบๆเก่าๆหน่อยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ เนี่ยข้างล่างก็มีนะครับ เลือกได้เลยนะครับ เอาสีเหลืองแล้วกันถ้าได้อันที่ชอบแล้วนะครับ เราก็โอเค กดออกมานะครับ แล้วก็เอาไอ้รูปภาพตัวเมื่อกี้ของเราใส่เข้ามาอีกทีนะครับ รูปภาพต้องไปหาที่อัปโหลดนะครับ แล้วก็ดูว่าเราอัปโหลดแล้วมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็จะเอารูปต้นฉบับนี้ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะทำการ กด edit photo นะครับ แล้วก็ effect นะ แล้วก็ remove background นะครับ รูปต้นฉบับรูปนี้ นะครับแล้วก็วางให้มันซ้อนกันนะครับ ในตำแหน่งที่เราพอใจนะครับ วางให้มันซ้อนกัน ปึ๊บ ทีนี้เพื่อให้เห็นชัดขึ้นนะครับ ถึงความแตกต่างระหว่างรูปแรกกับรูป2ที่มันซ้อนกันเราจะใส่เงาครับ เรียกว่าออร่าแล้วกัน เส้นสีขาวนะครับ รอบๆรูปต้นฉบับรูปบนสุดนะครับ เราจะกดไปที่ edit photo นะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ โอเค ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับเราก็เข้ามาที่ Effect ใช่ไหมครับ Edit Photo นะครับ แล้วก็ Effect นะครับ แล้วก็กด Shadow นะครับ ก็คือเงาเนาะ แล้วก็เลือกตัว Outline นะครับ ที่มันเป็นเส้นล้อมรอบกรอบสี่เหลี่ยมทั้งหมดนี้นะครับ กดเข้าไปสังเกตที่รูปภาพเรานะครับ ที่รูปภาพเรามีเส้นสีดำมาคุมแล้วนะครับ ทีเนี้ยไอตัวขนาดของเส้นเราเลือกไซส์ได้นะ อยากให้มันเยอะนะครับ อยากให้มันประมาณไหน เราก็กะเอาได้ ทีนี้สีก็เปลี่ยนได้เช่นกันนะครับsorry ครับ เลื่อนผิดหน้า นะครับ ไปที่เดิมก่อนนะครับ Effect Shadow นะครับเราเลือกไซส์เลือกความเบลอได้นะครับ เนี่ย มันสามารถปรับอะไรเพิ่มเติมได้นะครับสีตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะผมบังเกะกะ <laughs> โอเค อ๋อสีขาวผมมองว่าก็สวยดีครับสำหรับงานออกแบบนี้นะ โอเค อันนี้แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์เราเลยนะครับ เสร็จไปแล้ว1รูปนะครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าทุกคนอยากให้มันมี3รูปเราก็แค่ก๊อปนะครับ ทีนี้มันเป็น2รูปซ้อนกันอยู่ใช่ไหม ผมก็จะคุมอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็กด Ctrl G นะครับให้มันกลายเป็นรูปเดียวนะครับ ให้มันลากไปไหนมาไหนด้วยกันได้แบบนี้ แล้วก็ ทำออกมาอีกนะครับ เป็น3รูปนะครับ เอามาวางเรียงกันนะครับ จากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปในแต่ละรูปนะที่เราอยากเปลี่ยนสีนะครับ แล้วกด Edit Photo Effect นะครับ แล้วก็เลือกมาตรง Duo Tone ก็ได้ครับเราก็เลือกเปลี่ยนสี นะครับ โดยตรงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค รูปสุดท้ายก็สีอะไรก็ได้อันนี้ไปกดโดนรูปข้างหน้านะครับ มันเลยมาเปลี่ยนที่ตัวคนข้างหน้านะครับ เราต้องกดทั้งรูปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค กดเลือกแบบทั้งรูปนะครับ จากนั้นค่อยมากดตรง Edit Photo นะครับ Edit Photo แล้วก็มา Duo Tone นะครับแล้วก็เลือกสีที่เราชอบไปโดนรูปข้างหน้าอีกแหละ โอเค ไม่เป็นไร แต่ทุกคนคงพอเข้าใจไอเดียแล้วนะครับ ว่าไองาน art style นี้มันทำยังไง แล้วมันสามารถประยุกต์ไปมากกว่านี้ได้นะครับ ก็คือ เราอาจจะใช้3คนนี้เป็นคนละคนก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นการแนะนำตัวละครนะครับ ก็คือมาทีละ1คนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็น3คนที่ไม่ใช่คนเดียวกันก็ได้ หรือจะเป็นคนเดียวกันแล้วทำอย่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับ งานออกแบบ ในแบบนางแบบเสื้อผ้าก็ได้นะครับ สามารถเอามาประยุกต์แบบนี้ได้นะครับ แล้วขั้นกว่านั้นน่ะก็สามารถทำวิดีโอในลักษณะนี้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องวิดีโอนะครับ จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เราจะเน้นเป็นรูปภาพนะครับว่าทำยังไง นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิค Duo Tone นะครับ ประยุกต์ได้หลายแบบมากๆครับ